สวัสดีครับ สวัสดีครั้งที่3นะครับคลิปนี้นะ <laughs> นะครับมีพอดีมี FC โทรเข้ามานะครับตัดไปนะต้องทำคลิปใหม่นะครับ มา องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ พระประธานวัดระฆังนะครับ องค์นี้ผมชอบพระด้านหน้านะครับ ด้านหน้านี่หนึกนุ่มนะครับนี่ พระแก่ปูนนะครับองค์นี้ แกร่ง ด้านหน้าฟอร์มสวยมากเลยนะครับ นี่ฮะ พิมพ์ใหญ่พระประธาน ด้านข้างเนี่ย ข้างนะครับ ด้านข้าง นี่ฮะ ด้านหลังนะครับเนี่ย หลังจะออกแกร่งๆนะครับแก่ปูน นะครับ ตรงนี้เอาไวๆเอา 3,500 พอนะครับ เพิ่งได้มาวันนี้นะครับ ข้างหน้าสวยมากเลยนะครับผมชอบหน้า นะครับ เนี่ยพิมพ์ใหญ่ วัดระฆังนะครับผมใครชอบจัดไปนะครับแคปหน้าจอและทักไลน์มานะครับ FC ที่เข้ามาใหม่ผมรบกวนแอดไลน์นะครับแล้วแคปหน้าจอของที่ชอบของที่สนใจนะครับ 3,500 เนาะของเมื่อกี้นะครับมา อันนี้เจดีย์ใหญ่บางวัดระฆังนะครับ อันนี้สภาพสวยเดิมๆพิมพ์สวยมากตรงนี้ลึกนะฮะ พระลึกล่ำนะครับ นี่ลึกมากเลย มานี่เขอะมาเลยนะนี่ผมล้างไปแล้วนะ ล้างไปหน่อยหนึ่งนะครับ มาเขอะมาเลยนะเก่าเก็บพระเก่าเก็บ เจ้าของนี่อายุก็ประมาณสัก 70-80 นะฮะตายายนะครับ สองตายายนะครับ อายุ พระก็ได้นะ อายุเจ้าของก็โอเคนะครับ 70-80 นะฮะด้านข้างสวยนะครับนี่เห็นไหมฮะ พระได้สมบูรณ์ได้สวย นี่รอยตัดนะครับ เก่าปึ๊กเลยนะครับ นี่ ฟอร์มสวยนะครับตรงนี้นะครับ ฟอร์มสวยใช้ได้เลยครับทรงเจดีย์วัดระฆัง ลำนะครับลึกพาลึกมากเลย ด้านหลัง นี่ฮะ นี่ หลังเป็นรอยกระดานหน่อยนะครับ ใครชอบจัดไปเอาไวๆ 3,500 นะครับผมทรงเจดีย์วัดระฆังสวยดีนะครับไม่หักไม่ซ่อมนะครับลึกๆนะ ล่ำๆเอาไวๆ 3,500 นะครับผมมา องค์ที่3นี่ก็ผมดูเนี่ยเป็นทรงเจดีย์นะครับ นี่หลังมันมากเลยตรงนี้นะซื้อเพราะหลังตรงนี้นะครับหลังนี่โอ้โห หน้านี่ผมลองล้างแล้วล้างไม่ออกอาจจะต้องขูดเอานะครับ ไม่ใช่ไม่เหมือนคราบกรุแต่เป็นคราบเหมือนพระโดนแช่น้ำอะไรสักอย่างนะครับเหมือนแบบ พระจมน้ำอะไรประมาณนี้นะครับ FC ที่ทักไลน์มา <laughs> ต้องรอสักแป๊บ นะครับ พอดีมี FC ทักไลน์มา ทักไลน์ดูขอดูพระนะครับ หลังสวยมากตรงนี้นะครับ ผมดูน่าเป็นบางขุนพรหมนะครับ เนื้อจัดนะครับเนื้อขาวปูนแต่ว่าปูนแบบมันมากนะฮะ ปูนมันมากนะครับ นี่ฮะ ขาวแบบบางขุนพรหมนะฮะ บางขุนพรหมยุคที่อะไรกดพิมพ์หลังๆนี่จะแก่ปูนนะ ปูนนะแต่ปูนเขาจะนุ่มนะ ชัดไหม นี่ฮะ คราบไม่เหมือนคราบผุเหมือนพระโดนแช่น้ำแบบ พระจมน้ำอะไรประมาณนี้เนาะนะครับ นี่ฮะแต่เนื้อดีนะฮะผมว่าเดี๋ยวจะล้างอยู่คันไม้คันมือเนี่ย ล้างเซาะให้หมดเลยเนื้อในดีมากเลยนะครับเนื้อในมันมากนะครับ อันนี้ล้างไปแล้วหนหนึ่งแต่ต้องเซาะ นะครับต้องเซาะใช้เครื่องมือเซาะ เนื้อในก็ดีนะครับข้างดูเนื้อด้านข้างเห็นไหม FC เนื้อข้างมันมากเลยเห็นไหม นี่ ฝาเก่า ตอนแรกเจ้าของจะไม่ขายตีไว้หลายตังค์ก็ชอบนะ ผมไม่ดูสะดุดตาดี นะครับนี่ ฮะ ข้างสวยมากเลยนะครับ เนื้อตรงด้านข้างสวยนะครับ หลังนี่เด็ดเลยนะครับโอ้โหหลัง นี่ รอยกดรอยอะไรนะ ธรรมชาติดี เห็นไหม ใครชอบจัดไปเอาไว้ 3,500 นะครับราคาเดียวเลยคลิปนี้นะครับ เนี่ย ผมเดี๋ยวถ้ายังขายไม่ได้ วันสองวันนี้เดี๋ยวผมล้างให้หมดเลยนะครับล้างและขายแพงเลยนะถ้าสวย นะครับมี2อย่างล้างแล้วเจ๊งกับล้างแล้วสวยถ้าล้างแล้วสวยนี่ราคาไปไกลเลยนะ ถ้าล้างแล้วเจ๊งก็วางนะ <laughs> นะครับ FC ลองดูนะครับทรงเจดีย์ บางขุนพรหมนะครับ นี่ ลองดูครับ 3,500 ทุกองค์นะครับ EP นี้นะไม่แพงนะครับราคาแบ่งปันกันนะครับผม นะฮะประมาณนี้นะครับ3องค์นะครับ EP นี้ทักมาชอบองค์ไหนแคปหน้าจอ แคปรูปทักไลน์มาบอก EP ด้วยนะบอก EP ด้วยนะ EP มันก็คือ อะไรอะ episode เท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างนี้เนาะก็คือเป็น ความหมายก็คือว่า คลิปที่เท่านั้นเท่านี้เป็น number อะไรวะนี้นะประมาณนี้นะผมว่านะผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ ย่อมาจากอะไร episode อะ EP นะครับ episode 1 episode 2อะไรพวกนี้เนาะนะครับ แม่จบป .6 ซะด้วยนะ <laughs> เรียนอังกฤษแค่2ปีนะครับ นะไม่แข็งไม่แข็งนะครับ อ่ะลองดูนะครับชอบตรงไหนยังไงทักมานะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ FC ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะขอบคุณมากครับฝากติดตามกันด้วยครับผมสวัสดีครับ